สู่รอยร้าวบนเวทีสาธารณะ การทูตบนเส้นด้ายของสองตระกูล คลื่นสั่นสะเทือนทางการทูตระลอกล่าสุด ไม่ได้เริ่มต้นจากห้องแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ หรือการลงนามในสนธิสัญญาใด ๆ หากแต่มีต้นกำเนิดจากบทสนทนาส่วนตัวผ่านโทรศัพท์เพียง 17 นาที ที่ถูกบันทึกและนำมาเปิดเผยต่อสาธารณะอย่างจงใจ กรณีคลิปเสียงสนทนาระหว่างนายกรัฐมนตรีไทย นางสาวแพทองธารชินวัตร และสมเด็จฮุนเซน ผู้นำอาวุโสแห่งกัมพูชา ได้เผยให้เห็นมากกว่าแค่ความขัดแย้งบริเวณชายแดน แต่มันคือภาพฉายที่คมชัดของการปะทะกันระหว่างโลกเก่าและโลกใหม่ ของการเมืองระหว่างประเทศ ที่ซึ่งความสัมพันธ์ส่วนตัว การทูตหลังม่าน และกลเกมแห่งอำนาจ ถูกนำมาขมวดปมไว้อย่างน่าติดตาม ณ ใจกลางของเรื่องราวนี้ คือความพยายามของผู้นำรุ่นใหม่ที่ใช้สายสัมพันธ์ส่วนตัว และความคุ้นเคย ระหว่างสองตระกูล ฮุน ชินวัตร เป็นเครื่องมือในการทูต การเรียกขาน Uncle คุณลุง และแทนตัวเองว่าหลาน คือสัญลักษณ์ของการทูตแบบไม่เป็นทางการ informal diplomacy ที่มุ่งหวังจะใช้ความสัมพันธ์ส่วนบุคคล มาคลี่คลายความตึงเครียดระดับชาติ การกล่าวถึงแม่ทัพภาคที่สองว่าเป็นคนของฝั่งตรงข้าม แม้จะถูกอธิบายในภายหลังว่าเป็นเพียงเทคนิคการเจรจา เพื่อสร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน ชั่วขณะ และลดการ์ดของคู่สนทนาลง แต่ประชาชนคนไทยกลับมองเป็นเสียงเดียวกันว่า มันก็ได้เผยให้เห็นถึงความเปราะบางอย่างยิ่งยวดของการทูตลักษณะนี้ เมื่อเทคนิคที่ควรจะอยู่ในห้องเจรจาส่วนตัว ถูกลากออกมาสู่ที่แจ้ง มันได้แปลสภาพจากกลยุทธ์ทางการทูต ไปสู่ประเด็นอ่อนไหวทางการเมืองภายในประเทศทันที สิ่งนี้สะท้อนบทเรียนสำคัญว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารถูกใช้เป็นอาวุธ และความโปร่งใส แม้จะเป็นความโปร่งใสที่ถูกเลือกสรรมาอย่างดี ถูกหยิบยกมาเป็นเครื่องมือต่อรอง การทูตหลังม่านนั้นมีความเสี่ยงสูงอย่างยิ่ง ความไว้วางใจ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญที่สุด ได้ถูกสั่นคลอนและทำลายลงด้วยการกดปุ่ม บันทึก และเผยแพร่ อีกมิติที่น่าขบคิด คือการเผชิญหน้าระหว่างนักการเมืองสองยุคสมัย ฝ่ายหนึ่ง คือสมเด็จฮุนเซน นักการเมืองผู้เจนจบในเกมอำนาจ ที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าข้อมูลคือพลัง และการควบคุมจังหวะการเปิดเผยข้อมูล สามารถสร้างความได้เปรียบได้อย่างมหาศาล การยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าบันทึกเสียงไว้ เพื่อความโปร่งใส และวัตถุประสงค์ภายใน คือการส่งสารที่ชัดเจนว่า เขาคือผู้คุมเกมในสมรภูมินี้ ขณะที่อีกฝ่าย คือ นางสาวแพทองธาร ซึ่งพยายามใช้แนวทางที่นุ่มนวล แต่กลับต้องเผชิญกับความเป็นจริงอันโหดร้ายว่า ในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ความปรารถนาดีเพียงอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอ ปรากฏการณ์นี้จึงเป็นมากกว่าแค่การปล่อยคลิปเสียง แต่เป็นการตั้งคำถามถึงอนาคตของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ที่เคยมีสายสัมพันธ์ของสองตระกูลเป็นดั่งสะพานเชื่อมที่ไม่เป็นทางการ เมื่อความไว้เนื้อเชื่อใจส่วนตัวถูกทำลายลง การปฏิสัมพันธ์ในอนาคตย่อมต้องกลับไปสู่กรอบที่เป็นทางการมากขึ้น ระมัดระวังมากขึ้น และอาจมีประสิทธิภาพน้อยลง ในการแก้ไขปัญหาวิกฤตที่ต้องการความรวดเร็วและยืดหยุ่นในมิติต่อไป ท้ายที่สุดแล้ว เสียงที่หลุดรอดออกมาจากบทสนทนานั้น ไม่ใช่แค่เสียงของผู้นำสองประเทศ แต่มันคือเสียงสะท้อนของโลกยุคใหม่ ที่เส้นแบ่งระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องสาธารณะได้เลือนรางลง คือเสียงเตือนว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในศตวรรษที่ 21 นั้น ซับซ้อนและเปราะบางเพียงใด และคือเสียงที่ทิ้งคำถามสำคัญไว้ว่า เมื่อการทูตบนความไว้ใจสิ้นสุดลง อะไรคือสิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ในความสัมพันธ์ที่ล่อแหลมบนแนวพรมแดนนี้